การเรียนรู้การใช้งาน DNS Server ส่วนต่อไป เป็นการติดตั้ง DNS Server ให้ทำงานในหมวดของ Master Slave นะครับ ก็คือมีเครื่องลูกที่ทำหน้าที่เป็น DNS มีหน้าที่มาดึงค่าของโซนจากเครื่อง Master แล้วนำไปให้บริการอีกทีหนึ่งนะครับ การทดลองจะต้องมีเครื่องคอมพิวเตอร์ 2 เครื่องนะครับ เป็น VM 2 เครื่องที่อยู่ในวงเดียวกัน เครื่องที่ 1 นะครับ ให้เราตั้งชื่อว่า hostname นะ เราพิมพ์คำสั่ง hostname ดูนะครับ ให้ตั้งชื่อว่า ns1.example.com นะครับ ส่วนเครื่องที่ 2 ให้ตั้งชื่อว่า ns2.example.com ตั้งชื่อเครื่องให้เราไปที่ etc sysconfig network นะครับ sysconfig network และพิมพ์คำสั่ง hostname ns2.example.com นะครับ ก็เป็นการตั้งชื่อ hostname ก่อนหน้าที่จะทำการทดสอบให้ทำการทดสอบ name server บนเครื่องที่ 1 ก่อนนะครับ เครื่องที่ 1 ก่อน โดยในตอนที่แล้วถ้าเครื่องเซิร์ฟเวอร์เราทำงานถูกต้องนะครับ เราสามารถที่จะ nslookup ftp server นะครับ โดย ftp.example.com ได้นะครับ หรือเราสามารถที่จะ nslookup world wide web ได้ โดยเครื่องที่ทำหน้าที่ตอบมาคือเครื่องนี้นะครับ ก็คือเครื่อง DNS server คือถามตัวเองนะครับ แล้วก็มีโซนนะครับ มีโซนที่ระบุว่า www.example.com นะครับ มี IP อะไรนะครับ โซนก็จะอยู่ที่ named นะครับ นี่นะครับคือไฟล์นี้นะครับ